สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม HADES เกมที่แบบ โคตรแจ๋วได้รางวัลมาเพียบพับ ก็คือ ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็เพิ่งซื้อมาสดๆเมื่อกี้นี้เลย แล้วเรามาลองเล่นกัน
มีนิทานเพียงไม่กี่เรื่องที่จะเล่าขานถึงฮาเดส เป็นชื่อที่ให้แรงบันดาลใจในการสำนึกถึงความกลัวในการกระทำที่ผิดบาป คอยย้ำเตือนเราถึงโชคชะตาที่เลี่ยงไม่ได้ที่เราทุกคนมีร่วมกัน ฉันตั้งใจจะเล่าเรื่องแบบนี้ให้คุณฟัง และจงตั้งใจฟังให้ดีๆ
Goodbye, Father.
By Father ก็คือ WASD เดิน slash สไลด์
To hell with this place.
Q
Shoo.
Q ตี คลิกขวา คลิกซ้าย B โอเค E เป็นการ interactive กับสิ่งของ
I'm leaving. Try and stop me.
มันก็ยังง่ายอยู่ละมั้ง ว้าว อันนี้ก็ตีได้เหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
That's what you get.
ก็ยังเต็มอยู่ โอ้ ว้าวว้าวว้าวมาเยอะแยะเลย
There she is.
นั่นไงเธอ
It's got to be her.
ต้องเป็นเธอแน่ๆ
Then here goes nothing.
ในนามของข้าคือเฮ
<clears throat>
ดีสโอลิมปัส
In the name of Hades,
ข้ายอมรับข้อความนี้
Olympus, I
อุ้ย กดผิด เป็นการเรียก เขาเรียกว่าอะไรอะ skill passive เหรอ Attack Strong and Deflect Attack Damage Case Can Damage ก็คือระยะไกล Dash Damage Attack Damage ไปก่อนแล้วกัน
I know you can't hear me all the way where you are, Goddess.
ผมไม่รู้ว่าคุณ จะได้ยินผมหรือเปล่า แต่ขอบคุณมากครับ ท่านเทพธิดา
เป็นการเลือกแบบผ่านด่านหนึ่งเราก็จะได้ของมาถูกไหม
Want to fight?
โอ้ โอ้ เหยียบแล้วโดนด้วยเหรอเนี่ย
Can't do that. Let's deal some death.
ลุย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 
ห้ามเหยียบโดน ถูกไหม
Stuck.
ก็คือยังเปิดไม่ได้ถ้าเคลียร์มอนไม่หมด โอ้เหยียบโดนแล้วโดนเลยวะ หมดแล้ว
That's settled then.
แท่นนี้มีอะไรอ่ะ ไม่ได้ก็ไปเถอะ เดินติดอะไรวะ คอมโบคลิกคลิกคิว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  หมด
Ah.
ถ้าเลือกไปทางกุญแจคืออะไรอ่ะ เอออุ๊ย แม่งเอ้ยกับดัก
Louts.
ว้ากับดักเต็มเลย ต่อได้เบาลูก
Like I found a key.
นั่นไงกุญแจ
เก็บกุญแจ
Wonder where I can use this.
ต้องใช้กุญแจกับที่ไหนเนี่ย
ไปผลไม้หรือว่าไอ้นี่ดีกว่า คืออะไรวะแต่ละอัน
They absorbed my blood.
มันมือจริงๆเลย
เกิดเพียบ
Olympus, I accept this message.
Special Damage Cat Damage อันนี้เป็น Bonus Backstep Damage มันสีฟ้ามันน่าจะดีป่าวะ กดอะไรใช้อะน่าจะดี โอเค น่าจะไม่มีอะไร Q คือ Special อะไรวะ เลือดจะหมดแล้ว เลือดจะหมดแล้ว
A key for back home.
ขอเลือดหน่อยครับ
กุญแจสำหรับกลับบ้าน กับดักอื้อ
ดักอื้อเลยครับ
A centaur heart.
นั่นมัน หัวใจของเซนทอร์นี่ทางออก
Each exit has its own reward.
ของแต่ละอันมีรางวัลอยู่ของแต่ละทาง
บอสใช่ไหมซ้ายอ่ะ มันมีรูปหัวกะโหลกอ่ะ
Uh-oh.
ว่าใช่แน่เลย ว่าแล้วเชียว หาย โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวใจเย็นเพื่อน แตกหนึ่ง ไม่ต้องรีบร้อน ลืมไปมันคลิกขวาได้
นั่นคือความรื่นเริงเหรอผู้คนต่าง
That was revelry?
ล้วนมีเวลาที่ดี
People having a good time?
แน่นอนล่ะ มันดีอยู่แล้ว
Hey there, Zag man, how's it going?
เฮ้ แซ็ค
Look, you have got to get here with the rest of us already.
เป็นไง มั่งดูสิคุณมาที่ นี่
We've been saving you a spot.
ด้วยแบบความพร้อม มากๆเลยเราช่วยคุณได้อยู่แล้ว
Let me see what.
อีพิก ยูแดด นี่โอเคนะได้สกิลอี
ปล่อยให้เทพเจ้า
Leave it to the god of wine to liven
แห่งองุ่นทำสิ่งต่างๆให้ที่นี่มีชีวิตชีวาละกัน
นิดนึง
things up around here.
โอเค แดดแล้วมีพิษด้วยโคตรแจ๋ว วิ่งแดดรัวๆ วิ่งแดดรัวๆครับ สายแดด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  สายแดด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  สายแดดไม่แดดไม่ใช่เรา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  โอ้สไลด์บิน
The underworld's power.
โหบริหารเลือดแบบโหดสัส เดี๋ยวเหมือนมันมีบวกหนึ่งเหมือนอัพอะไรได้ปะ แป๊บนึงนะ ตายห้าเดี๋ยว จะไปทางนั้นได้ไหมครับ แดดแดดแดดโอ้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แย่เลยแย่เลย แม่งเอ้ยโดนเต็มเต็มเลย เหลือเลือดหก เหลือเลือดหกเอง
A divine arrow. There's only one heavenly archer I know of.
บน สวรรค์มีนัก ธนูอยู่คนเดียวแหละไม่มีทางที่จะเป็นคนอื่น
Well,
I've heard about you. Look, I'm not like all the others on.
อาร์ ทิมิส อาร์ทิมิสให้อะไรครับเนี่ย
The power of the hunt sounds like good company to keep.
พลังแห่ง การล่าอย่างนั้นเห รอ ดูเหมือนว่า เราควรจะเป็นมิตรกันนะ
Which way?
อันนี้ได้เลือด ใช่ไหม
That ought to keep me going for a bit.
ฉันควรจะไปสักหน่อยนะ
เยี่ยม ไม่ได้อ่านเลยกดผิด
Well, this is awkward.
มันน่าอึดอัดจริงๆเลย
Halt, Zagreus.
หยุดนะซาเกียส
Not one step further.
ไม่มีใครผ่านตรงนี้ไปได้
ใจเย็น เม็ก
Come on, mate.
เราก็ยังเป็นคนรู้จักกันนะ
Your father sent
I'll have to go.
a man after.
ไม่ได้ดูเลยไม่คุยอะไรทั้ง
That was nothing.
ว้าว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  ว้าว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  ใจแต
There, you now get out of my hall.
ก ใจแตกเกิดไหนครับเนี่ย
Damn it.
บ้าเอ้ย
I'm home.
กลับบ้านเฉย
Back already.
Welcome to the House of Hades, where... Wait,
ต้อนรับกลับบ้านแฮดิส
I know you. Guess that means you died out there, huh? Well, don't be sad, though.
เอดอนยู
Pretty much everybody dies sometime.
ทูพาร์ตี้ ดูดีนะ
Some of us more than others.
ดูดีหน้ามึงกูตาย
Stupid boy.
ไอเด็กโง่
I told you nobody gets out of here, whether alive or dead.
บอกแล้ว ว่าอย่าออกไปจากที่นี่ ทำไมมั่ว นะ
How was your wanton ransacking of my domain?
ยังแม่งแปลมั่วที่ฝ่าย getting สวัสดีครับพ่อ
Greetings, Father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What is it now?
แล้วคือยังไงต่อ
You have come home. Do not despair, child.
Next
Such setbacks are inevitable.
I believe it, Nyx. I'm grateful that you put us into contact.
careful in the contact คุยกับหมาด้วย
Infernal watchdog Cerberus regards the underworld prince with mixed emotions,
Cerberus the guard ก็คือ ที่เฝ้าประตู
from purest joy.
Ready.
โอ้ ตรงนี้นี่เอง เดินหาต้องนานไอ้บ้า
Thunder. Is that? Is this really him?
Greetings there, young man.
สวัสดีพ่อหนุ่ม
Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time.
ดูพ่อ ของทีดิมันเป็นเรื่องค่อน ข้างยากนะ หลานอยากจะมีแบบ
You'll have a better home where you belong, here on Olympus.
บ้านดีๆอยู่ที่โอลิม ปัสหรือเปล่า เพื่อ ช่วยเหลือหลาน
And to help you on your journey, have my blessing.
ในการเดินทางครั้งนี้ ขอให้มีความสุข
อวยพร อวยพรอะไรของกูวะโอ้ damage ไปแล้วกัน
Lord Uncle Zeus lending his support.
ลุง ซุดลงมาเพื่อช่วยเหลือ ฉันไม่คิดว่า
Never thought I'd see the day.
จะมีวันดีๆอย่างนี้มาอีก
Or night. Whenever.
ว้าว ขี้เกียจตรงชาร์จนี่แหละ มันก็ง่ายดี
For safekeeping.
เฮ้ย easy kill easy life
What now?
มาเป็นอะไรตอนนี้
Numbskulls.
มึนหัว
โอ้มันไม่น่าโดนมันก็โดนอ่ะเมื่อกี้ปะมาดเก่งไม่ต้องยิงก็ได้นะ QQ อย่างเดียวเลยนะ
จงกลับกลายเป็นฝุ่นซะ
Back to dust.
โคตรหยาบสไลด์ผิดชีวิตเปลี่ยน อะไรพิษชีวิตเปี้ยนแน่
This can unlock something back home.
สิ่งนี้น่า จะช่วยทำให้กลับบ้านได้
ถ้าเก็บธนูมาจะได้ของลุงสุดอย่างเดียวเลยนะ อืมเต็มหน้าเต็มตา โดนสิวะเออ เยี่ยม
Olympus, I accept this message.
อืมโชว์ damage เพิ่ม damage เข้าไปอีก มีสายฟ้าก็โจคืออะไรไม่รู้ว่ะ โอ้ใจเย็นเพื่อน ไส้แตกอย่างงี้
Tombstone, just great.
เราจะเล่นแบบนี้จริงๆใช่ไหม กดคิวรัวๆเลย
One less giant.
Your father Hades and my father Zeus have not communicated in some time,
พ่อของมึง อ่ะ อ่ะไม่ใช่ละ
and
Your wisdom guide me.
ภูมิปัญญาของคุณจะช่วยนำทาง
They got me. No way to patch up.
พวกเขา ตอบรับฉัน ไม่มี ทางที่จะแก้ไขได้
Gotta keep going.
เพื่อไปต่อ
Oh no.
You really think you can get out of here?
แก คิดจริงๆเห รอว่าจะออกจากที่นี่ได้
Got their attention.
โอ้ ได้รับความสนใจ
ต้องหันเมาส์ให้ตรงด้วยนะ เบาได้เบาพี่
Just a bit longer.
เลือดจัดเลยตอนนี้
อีกนิดเดียว
Who's next?
ใครต่อไปล่ะ
Enough.
หมดเวลา
That's that.
แจกับบอสไปไปเจอคุณแจกับบอสแล้ว เปลี่ยนคีย์ได้ไหมอะ ไม่ถนัดเลย ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง ขอให้คิวเป็นเมาส์กลางโอเค โอ้ถนัดขึ้นเยอะโคตรแจ๋ว
I can use this to unlock a weapon.
คิว กับเมาส์กลาง มีตังค์แล้วซื้ออะไรได้
Coin goes in, that comes out.
ซื้อ เปลี่ยนคีย์แล้วชีวิตดี
Scholomance.
กะโหลกกะลา
มาไหนวะ
You found me, Artemis.
เกือบม่อง critical damage กับ dash damage แล้วก็ อัตราการคริ อัตราการคริก่อนแล้วกัน
Time to hunt.
ทางไปเพื่อน ไม่ต้องรีบเพื่อน ไม่ต้องรีบ เบาได้เบา
This can unlock a weapon back at home.
ผลไม้ ต้องเลือดก่อนบอกวะ ไม่เลือดก็ตายดิครับ ใกล้ไม่ได้เลย มันเหนียวขึ้นเรื่อยๆว่ะ เหนียวจัด
Feeling tough.
ถุงเงินแล้วกัน
Charon's shop.
ร้านแครอน
Cheers, mate.
อันนี้คืออะไรอ่ะ150ไม่พอช่างมัน คนพายเรือ
Why, good to see you, Charon, mate.
โอ้ ทำไมดีใจที่ ได้พบคุณนะ
Just minding my own business, taking in the sights, and sure is awfully convenient to be running into you like this.
ชา รอน
I'd all this coin I want.
มาจ่ายเงินชัด
I'm here, Meg.
ๆ I'm here Meg
Rather stubborn, aren't you? Maybe.
เราเจอกันรอบ ที่สองแล้วนะเมก
Your whip's not
Maybe persistent.
เมก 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 เมก
Didn't work.
Dodge this.
เมกอุ้ย ป่าเอ้ย เมกไม่ต้องรีบก็ได้เมก เมกเบาได้เบาลูก ยิงเบาๆลูกเมก
Why you?
ไหวอยู่แล้ววะทำไมเจ้า ต้องมายิงข้าเพราะข้าไปฆ่าพ่อเจ้าหรือเจ้ามาฆ่าพ่อข้า เมกเบาได้เบาลูก เมกเบาได้เบาลูก เชี่ยสไลด์ผิด
Back of down.
เอ้ยสไลด์ผิดอีกแล้ว เมกเบาได้เบาลูก กับดักเห็นบอ
Die.
ไม่รีบร้อนอีกแล้วนะไม่รีบร้อนอีกแล้ว ขอไปเคลียร์มอนตรงนู้นก่อนได้ไหมเมก
That does it.
ไม่ต้องรีบมา ยิงอะไรกันมาแย่วะ เออหมดแล้ว หมดแล้วเมก
Not a scratch.
เมกไม่ต้องตามมาใกล้ๆไม่ชอบเมก โว้ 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 เบาได้เบาเมก โอ้
Impossible.
มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปแล้วเมก มันเป็นไปแล้ว
I did it. The ancient blood.
ข้าทำได้ เหนื่อยเลยแม็ก เลือกได้ว่าใช้ไหน บายบายเม็ก see you soon เอาอีก แล้ว
How did you?
เป็นไงบ้าง ไม่ต้อง สนใจผมเพราะ
Don't mind me, Father.
ตังอยู่58 บาท
Here then. Has the father self come?
ไม่เข้าใจ ไปดูต่อดี กว่า
In the bag.
เม็กไปแล้ว ชั้น 2
Now we're getting somewhere.
ที่นี่ดูไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่เลยนะครับ ขึ้นเรือไปด้วย
Spreaders.
เดี๋ยว สำลักน้ำเลย เอ้ย
Coronacht will find you. They're armored.
เหยียบไอ้ไฟบ้านั่นแม่งก็เลื่อนรถ ด้วยไอ้น้ำลาวา
Moving right along.
ใครวะนะ ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย บ้าแล้ว
Wave makers.
ร้อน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  เดินเยอะสลงสไลด์มากไม่ได้เลยเนี่ย
Coin from the dead. I'll take it.
สไลด์มั่วซั่วไส้แตก
Gorgons!
เมดูโอ้ โอ้เมดู เมดูก็มา ชี้หน่อยค่อยดีหน่อย แจ๋ว มีแค่สองเรือใช่ไหม สีม่วงคืออะไรอะครับ ลองไปกันเถอะ เหยียบผิดชีวิตเปลี่ยนอีกแล้ว
That's a problem.
โอ้โอ้โอ้เมนูตัวใหญ่ เบาได้เบาครับพี่ โอ้โห โอ้โห
Oh no!
บ้าเอ้ย